ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับบรรดาญาติๆของผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์การกราดยิงที่หนองบัวลำพูนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่หดหู่จิตใจผมมากนะวันนี้นะอ่ะ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง miesnipertv เหมือนเดิมนะครับมาพบกันในเกม Rov นะครับมาอัปเดตกันหน่อยกันแล้วกันนะครับก็มี กิจกรรมนะครับประกาศครบรอบหกปีนะครับแจก skin อ่าของ Rov นะครับก็มีฮีโร่และ skin ฟรีนะ วันนี้ก็มีอัปเดตสักนิดนึงแล้วกันนะครับเป็นการอัปเดต การเล่นกิจกรรมก็เป็นเมือง เขาเรียกเมืองอะไรวะ อืมเนี่ยสำรวจเมืองของ Rov นะครับ มาหลายคนเข้าเกมก็น่าจะเห็นเป็นอย่างนี้เนาะ อ่าเราจะรับคะแนนได้อย่างไรนะครับเราต้องไปเล่นนะครับเล่นกิจกรรมนะไปทัวร์นะครับ อ่าเราเล่นกิจกรรมแล้วเราจะสามารถกดรับ ไปทัวร์เมืองได้นะครับแล้วก็กิจกรรมอยู่ที่วันที่หกถึงวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมนี้นะครับผู้เล่นจะ ทำภารกิจสำรวจพื้นที่นะครับหกแห่งด้วยกันนะครับจะได้รับฮีโร่ซาต้าเวเรสฟลอเรนติโนนะครับพร้อมกับ skin หรือลูกแก้วสามลูกกรุณาเคลียร์พื้นที่ของท่านนะครับเคลียร์พื้นที่ในกองจดหมายของท่านด้วยนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปรับของรางวัลเลยนะครับเราเล่นไปแล้วนะครับ login แล้วก็รับสิบห้าแต้มนะครับ อ่าเล่นโหมดห้าห้าหนึ่งครั้งก็รับอีกสิบแต้มนะครับแล้วก็เล่นโหมดจัดอันดับรับอีกห้าแต้มเนาะ อ่าทั้งหมดสี่สิบคะแนนแล้วนะครับเห็นไหมเป็นรูปแบตข้างล่างนะครับแล้วก็กดคำว่าไปทัวร์ กดคำว่าไปทัวร์เราไปทัวร์ตรงไหนดีเราอยากไปทัวร์เมืองไหนก็ต้อง ทัวร์ทุกเมืองอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับมันให้เราปลดล็อกทั้งหกเมืองนะครับ อ่ะกดสำรวจไป ทั้งหมดก็มีหกเมืองด้วยกันนะครับ อ่ะเดี๋ยววันสุดท้ายมันจะแจกอะไรก็น่าจะเป็น skin นะครับก็ลองดูนะครับ ไม่ว่าไม่รู้ว่าเป็น skin หรือว่าฮีโร่นะ แต่ก็ ทำไปก่อนกันแล้วกันนะครับแค่เล่นเองง่ายๆนะครับเนี่ยผมผ่านไปแล้วหนึ่งอย่างนะครับหนึ่งวันละอ่ะ กดรับครับอ่าเป็น skin เช่าของฉีนะครับก็ได้มาเป็น skin เช่าเอ้ยฮีโร่เช่านะพูดผิด โอ <laughs> เค ก็ประมาณนี้นะครับรีวิวกิจกรรมนี้เนาะก็ทุกคนก็น่าจะได้เล่นกันแล้วนะครับอ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นวาลพาร์ทนะครับพรุ่งนี้ก็จะหมดเขตสำหรับ การรับกรอบโปรไฟล์ของวารพาซีซั่นที่สามสิบหกนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู กันเลยนะครับ นี่ครับเป็นกรอบโปรไฟล์อันนี้เนาะ ทุกคนต้องเลเวลหกสิบอ่าภาย ก่อนวันที่เจ็ดนะครับนะ ก่อนวันที่เจ็ดเดือนสิบนะวันนี้เป็นวันที่ อืมหกแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็เจ็ดแล้วเดี๋ยวผมซื้อเลยกันแล้วกันนะครับเติมให้มันครบ เลเวลหกสิบเลยนะครับประมาณสามร้อยสิบคูปองด้วยกันนะครับเราซื้อไปเลย ก็จะได้กรอบโปรไฟล์นะก็เพื่อกรอบโปรไฟล์เนี่ยถึงต้องเติมนะ <laughs> ไม่งั้นผมก็ไม่เติมแม่งละนะ โอเคครับเลเวลหกสิบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปรับกรอบโปรไฟล์เลย อ่าเรียบร้อยแล้วก็เอฟเฟกต์การสังหารสี่สิบห้าวันนะครับ โอเคเดี๋ยวรับของรางวัลอะไรชิ้นส่วน rune แล้วก็เอฟเฟกต์การวาร์ปสามสิบวันนะครับของกิลเดอร์นะ อ่า ตามนี้เลยครับกดรับไปเลยชิ้นส่วน rune อันนี้ก็ชิ้นส่วน rune วอลพาร์ซีซั่นนี้ก็แบบ skin มันเท่นะครับแต่ของรางวัลมันน้อยไปหน่อยนะเออ รับไปครับ อ่าแล้วก็เพชรของเกลือนะ <laughs> โอเคแล้วก็ skin ของคิกซี่นะครับเลเวลหกสิบนะ ไซเดติก อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ <laughs> โอเคครับมันจะมีอยู่สามสีด้วยกันเนาะ ก็ผมมีสองสีครับอีกสีที่สามน่าจะต้องไปสุ่มที่กล่องนะครับ กล่องของวอลพาร์ตนะมันจะมีกล่องสุ่มอยู่ อันนี้เราก็ได้สามสีนะครับแต่ว่าเพราะว่าสี original น่าจะสวยสุดแล้วแต่เอาสีเหลืองไปก่อนแล้วก็ได้นะครับ เอฟเฟกต์อันนี้ก็ไม่มีท่าวาร์ปนะครับมีแค่เอฟเฟกต์การใช้ skill แค่นั้นนะครับก็ประมาณนี้เนาะ skin ของคิกซี่เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโปรไฟล์กันเลยโปรไฟล์ของซีซั่นที่สามสิบห้านะครับ อ่าก็นี่ครับวิบวับมีแสงกระเด็นกระดอนออกมานะอ่าใส่กับ skin ของไอ้ใส่กับโปรไฟล์ของวูคองก็น่าเข้าอยู่นะผมว่าก็เข้านะสำหรับวูคองนะ หรือไม่ก็ใส่โปรไฟล์ของทิริ ทิริเอ่อทิริเลยว่าเอเลนก็สวยนะ นะ โอเคแล้วใช้เอเลนไปแล้วกัน อ่ะในส่วนของเอฟเฟกต์การวาร์ปนะครับที่เช่านะอันนี้ครับของกิลเดอร์นะฮะ อยู่ที่สามสิบวันนะครับ นี่ งดงามครับแล้วก็มีกิจกรรมนะครับตามล่าหา skin นะ ใครที่อยากสุ่มนะครับคูปองต้องมีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คูปองนะครับกำลังดีเนาะในกิจกรรมนี้ สำหรับใครที่งบน้อยนะครับก็ สุ่มข้างบนน่าจะดีนะฮะ แต่จะสุ่มกิจกรรมนี้นะครับก็ขอให้มีคูปองสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คูปองขึ้นนะครับ จะได้ skin ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับกิจกรรมนี้นะ อ่า ข้างบนนะครับก็จะเป็นการสุ่มแบบปกตินะครับข้างล่างจะเป็นการสุ่มแบบพิเศษจะใช้สิบเก้าคูปองในส่วนของสุ่มปกตินะครับก็จะมี skin ตามนี้เลยมีวิลล่าวูคอง อืม อะไรวะเนี่ย อ่า แล้วก็สุ่มแบบพิเศษนะครับ จะเป็นไวโอเลตลาส แล้ว ก็เอลสุนะ อ่า ตามนี้นะครับ ผมแบบปกติก็ skin ตามนี้เลย ผมก็มีเกือบหมดแล้วครับเนี่ย ไม่มีก็คือตัวลูก มูลาดผมก็มีแล้ว นาตาย่าก็มีแล้วด้วย อ่า ไอรี่ก็มีนะ วอทอสไม่มีเพราะไม่ได้เล่นนะ <laughs> ลาวิวไม่มี เรียวมะมีแล้วนะครับ อ่า วูคองก็มีแล้ว ไฮยาเตะก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับแล้ว อ่ะ ไม่น่าจะต้องสุ่มนะครับ กิจกรรมนี้นะ แล้วก็ส่วนในสุ่มแบบพิเศษนะครับ จะใช้ สิบเก้า คูปองนะครับ ในการหมุนแต่ละครั้งนะ จะมี skin พวกนี้ผมมีเกือบหมดแล้วนะครับ มีตัวที่ผมไม่เล่นก็คืออารัมอ่ะ ผมไม่มีนะ แล้วก็ลีน่าก็ไม่มีครับ ลอเรียผมก็มี มาลอดมี ไวโอก็มีนะครับ ยอนมี มีหมดเลยครับ ยกเว้นเนี่ย เอสตีมนะ เอสตีมผมไม่ค่อยมีนะ พวกเนี้ย ผมมีไดเมสันแล้วไง ก็เลยแบบไม่ค่อยสนใจอ่ะ เออ <laughs> ไดเมสันแพงกว่าเยอะเลย ประมาณ สามสี่ พันคูปองอ่ะ ไดเมสัน โอเคครับ กิจการการสุ่มก็ประมาณนี้ครับ skin ก็ใครอยากได้แบบไหนก็ลองไปเลือกดูนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปกดลองทดลองสุ่มฟรีนะครับ ครั้งแรกมันจะให้เราสุ่มฟรีนะ ศูนย์ศูนย์คูปองเห็นไหมข้างล่างข้างบนนะ อ่า เป็นสุ่มแบบธรรมดานะครับ ก็จะใช้เพียง เก้า คูปองนะ มันก็ เราเลือกตัวละครที่เราต้องการนะ หนึ่งตัวแล้วครับ อ่า แล้วก็สุ่มไปหา skin เอ้ย เราเลือก skin ที่เราต้องการหนึ่ง skin นะครับ แล้วก็รีไปเรื่อยๆ จนเจอ skin ที่เราเลือกอันแรกอ่ะ ให้มันครบห้าชิ้น อ่า มันถึงจะปลดล็อกในการสุ่ม skin ให้เราได้นะครับ อ่า ในส่วนของการสุ่มแบบพิเศษ สุ่มแบบพิเศษก็ใช้อยู่ที่ สิบเก้า คูปองนะครับนะ อ่า อันนี้ก็สุ่มแบบธรรมดานะฮะ สุ่มแบบปกติ สุ่มแบบปกติ skin ก็เท่เหมือนกันนะ ระดับ legend ก็ทั้งนั้นเลยไอ้ไม่ใช่ระดับ limited เออ ระดับ limited แทบทุก skin เลยนะครับนะ อ่า โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ผมมีคลิปรีวิวอยู่นะ ก็เข้าไปดูในช่องผมได้นะครับ ผมสุ่มนาคอสตอนนั้นก็หมดประมาณพันกว่าคูปองปะ พันสี่พันห้าหรือพันแปดประมาณนี้ครับ อ่า แล้วก็สุ่มแบบพิเศษก็จะมี skin ระดับ อ่า ultimate แล้วก็ อ่า อะไรวะเนี่ย Extreme นะครับ ก็มีอยู่ สองแบบด้วยกัน อ่า เออ มีสามแบบ มี Ultimate Extreme แล้วก็ Miracle เออ มีทั้งหมดสามแบบให้เราเลือกนะครับ ใครชอบตัวไหนก็ ไปตามกันได้นะ ถ้าใครจะสุ่มแบบพิเศษนะครับ ผมแนะนำเลยเนี่ย ย้ำเลย ขอย้ำเลยนะ ต้องมีคูปองประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย คูปองนะครับ ขั้นต่ำนะครับนะ จะสามารถแบบ เออ ได้ ได้แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ skin นะ โอเค ประมาณนี้ครับ กิจกรรมนี้ก็รีไปเรื่อยเหมือนกันกับข้างบนกับข้างล่างเหมือนกันเลยนะครับ เราต้องหา skin ที่มันที่เราเลือกอ่ะ อันแรกอ่ะ ให้มันเหมือนกันอ่ะสามห้าชิ้นนะครับนะ แล้ว skin อ่ะ ไออันที่ห้าจะหายากที่สุด มันต้องใช้ ชิ้นส่วนสีทองในการแลกนะครับนะ มันจะมีร้านค้าแลกชิ้นส่วน เราสุ่มครั้งหนึ่งไอ้สีทองมันจะขึ้นให้สอง สองเหรียญนะครับนะ เห็นไหมที่มันอยู่ติดกับคูปองอ่ะ ไอ้เหรียญทองทองอ่ะ นั่นแหละ เมื่อเรากด สุ่มข้างล่างนะครับ มันจะเพิ่มให้เราทีละสองทีละสองเหรียญนะ ใช้ร้อยยี่สิบเหรียญทองนะครับ ในการแลก ชิ้นส่วนชิ้นที่ห้านะครับนะ ใครที่ดวงดีสุ่มทีเดียวได้ห้าตัวเลยก็เออ ก็ ก็มา มาขิงให้ผมฟังหน่อยก็แล้วกันนะ <laughs> ถ้ามีใครได้นะครับนะ เออ ก็สุ่มไปเรื่อยๆนะเนี่ยครับ สุ่มครั้งแรกก็ฟรีครับ แล้วลองสุ่มเล่นดูนะครับ ตัวไหนมันออกง่ายออกยากก็ลองสุ่มไปดูก่อน ก่อนที่จะเสียตังค์จริงนะครับ อ่า เนี่ยครับ เจอเอลสุ เราเรียกเอลสุแล้วก็สุ่มหาเอลสุไปเรื่อย เห็นไหม ขนาดเราสุ่มแบบธรรมดามันยังไม่ออกให้เราเลย <laughs> ออกยากจัดเลยนะครับนะทุกคน โอเค หลังจากนั้นเราก็กด อ่า ครบห้าชิ้นแล้วเราก็กดคำว่าแลก skin มันก็จะกระเด้งเข้าไปในกล่องกล่องจดหมายของเรา เราก็ไปรับในกล่องจดหมาย โอเคเนาะ ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองไปกลับไปดูช่อง miesnipertv นะครับ ก็จะมีวิดีโอลงไว้อยู่นะครับ กิจกรรมนี้เนาะ อ่า แต่เรามีอยู่ที่ หกสิบสอง คูปองเดี๋ยวเราจะเปิดไวโอเลต ชุดแต่งงานนะครับ ระดับ miracle ให้ดูสักหนึ่งชิ้นนะครับนะ มันจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ เออ ไม่น่าได้หรอก มันแค่หกสิบกว่าคูปองอ่ะ อืม ก็ลองสุ่มเล่นๆกันแล้วกันนะครับเนี่ย เห็นไหมสุ่มแล้วมันจะหายไปแล้วก็ต้องรีไอ้สีทองอ่ะ ครั้งละสิบเก้าคูปองให้มันเจอไอ้ไวโอเลต ชุดแต่งงานเนี่ย ก็น่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับนะ โอเค เห็นไหมรีไป ไม่เจอ ไม่เจอก็ต้องรีไปเรื่อยจนกว่าจะเจอไอ้ไวโอเลตเมื่อกี้แล้วต้องซื้อ สามสิบเก้า คูปอง ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้เนาะ ใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับ กับกิจกรรมแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง miesnipertv ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวีดัสสวัสดีครับ ไว้เจอกัน